สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa Payakorn หรือสาพยิปซีนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งชาวราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าชาวราศีมีนในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งสาได้อธิษฐานแล้วก็เปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ซึ่งการทำนายดวงนี้เป็นดวงโดยรวมโดยกว้างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ดูอย่างมีสติ แล้วก็ ท่านใดที่ เข้ามาดูแล้วนะคะเนาะขอให้ดูอย่างมีสติแล้วก็อย่างงมงายนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ มาดูเลยไพ่ใบแรกที่ได้นะคะ สาได้เปิดไพ่ พรหมยานให้ด้วยนะคะ ไพ่พรหมยานเนี่ยเปิดหนาได้นะคะ มาดูกันเลยเนี่ย ได้ไพ่ใบนี้ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะคะ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ หมายถึงเทพผู้นำความสงบร่มเย็นมาสู่โลกมนุษย์นะคะ เป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยเมตตาบารมีนะคะ มีพลังอำนาจ เป็นที่น่าเกรงขามนะคะ เป็นผู้ที่มีจิตใจเป็นบุญกุศลชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ สำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ก็คือ บุคคลที่เปี่ยมด้วยบุญญา บารมีนะคะ บุญญาบารมีแล้วก็เป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนนะคะ ใครที่จับได้ไพ่ใบนี้นะ ของชาวราศีมีนแสดงว่าคุณช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการพักผ่อนหลังจาก ผ่านวิกฤต ผ่าน เรื่องของการทำงานนะคะ หน้าที่รับผิดชอบอย่างหนักนะคะ ช่วงเวลาแห่งการปล่อยวาง และก็เป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน เพื่อ รอวันที่จะเริ่มต้นกระทำสิ่งใหม่ๆในอนาคตนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งเวลาเวลาพักผ่อนของคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่ทาโร่ของเราเนี้ยนะคะ ได้ไพ่ใบอะไรบ้างนะคะ สาได้เปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ ไพ่ใบแรกที่ได้เลยคือไพ่ Strength นะคะ ไพ่ The Strength นะคะ เป็นไพ่ใบแรกเนาะ ไพ่ Strength อ่า สี่เหรียญนะคะ แล้วก็หนึ่งดาบ ไพ่ High Priestess นะคะ The Empress Magician The Fool The Moon The Temperance แล้วก็ หกถ้วย จะเห็นได้ว่าชาวราศีมีนนะคะ ราศีมีนในรอบเดือนมีนาคมนี้คุณได้ไพ่ค่อนข้าง ไพ่ใหญ่ อิทธิพลมันค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งไพ่ใหญ่ของคุณมีตั้งหลายใบนะคะ ไพ่ใหญ่ของคุณมีตั้งหลายใบ เดี๋ยวมาดูคำทำนายกันเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับคำทำนายนะคะได้ไพ่ The Strength Strength คุณเป็นคนที่มี ความ แข็งแกร่ง มีความเก่ง มีความสามารถ มี อ่า สามารถที่จะควบคุม บางสิ่งบางอย่างหรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกินขีดความสามารถของคุณอ่ะ คุณสามารถที่จะควบคุมได้นะคะ ซึ่งถ้าจะให้ดีมีไพ่สี่เหรียญเข้ามา น่าจะเป็นเรื่องควบคุมเรื่องของการใช้จ่าย นะคะ ในช่วงนี้คุณสามารถที่จะควบคุมเรื่องการใช้จ่าย คุณรู้จักการวางแผน รู้จักว่าควรจะทำอย่างไรในเรื่องของการเงินนะคะ รู้จักประหยัดมัธยัสถ์และก็อดออมในเรื่องของเงินการเงิน แล้วก็วางแผนมาเป็นอย่างดี ซึ่งด้วยความที่ คุณเป็นคนที่ สู้ แข็งแกร่งสู้แล้วก็เด็ดเดี่ยว มุ่งมั่น มีความเด็ดเดี่ยว มีความมุ่งมั่น อ้าว มีความสามารถนะคะ ไม่ยอมแพ้นะคะ คุณก็เลย ช่วงนี้คุณเหมือนกับว่าสามารถที่จะควบคุมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณอาจจะยังลังเลสับสนไม่แน่ใจอ่อนไหวง่ายนะคะ เป็นไพ่ High Priestess ขึ้นมานะ อ่า โดยพื้นฐานจริงๆคุณก็มีความอุดมสมบูรณ์ คุณมีความที่ เพียบพร้อมนะ เพียบพร้อมมีความอุดมสมบูรณ์ ได้ไพ่ Empress ขึ้นเนาะ อ่า สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นคนจิตใจดี มีเมตตานะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Magician ขึ้นมา ไพ่ Magician ขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าคุณเนี่ย อาจจะมีอะไรที่ ไม่คาดฝัน มีปาฏิหาริย์ มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมานะ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ ซึ่ง สำคัญนะคะ ไพ่ คำเตือนให้บอกว่าช่วงนี้คุณอย่าหลั่นล้าเยอะ <laughs> หมายว่าช่วงนี้คุณอาจจะแบบอยากท่องเที่ยว อยากไปเที่ยว อยากพักผ่อน อยากไปให้มันสบายใจ อยากทำอะไรที่มันแบบ อ่า อยู่นอกเหนือเรื่องของการควบคุม นะคะ แล้วก็คุณได้ไพ่ The Moon The Moon ไพ่ The Moon ขึ้นมา ไพ่ The Moon เนี่ย เป็นไพ่บางทีคุณเป็นคนที่ วิตกกังวล เครียด ย้ำคิดย้ำทำนะคะ เครียด วิตกกังวล ย้ำคิดย้ำทำ แล้วก็คุณอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ เปลี่ยนแปลงในตัวคุณ ไพ่ Temperance ขึ้นมา อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในตัวคุณ แล้วก็ได้ไพ่หกถ้วย แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนเก่าๆ คนเดิมๆ หรือสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ ทำให้คุณคิดถึง คุณนึกถึง แล้วก็นึกเห็น เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันเลยว่า ในแต่ละ เรื่องเป็นอย่างไรบ้าง เราจะดูในเรื่องการงาน การเงินนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักนะ เดี๋ยวมาเจาะให้เลยว่า สำหรับในเรื่องของการงาน การงานนะคะ การงานนะคะ การงาน เดี๋ยวมาดูเรื่องการงานเลย เปิดให้สามใบนะ การงานของคุณเห็นไหมคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนมีมุ่งมั่น เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่มีความ ขยัน นะคะ มุ่งมั่นขยันหมั่นเพียร แล้วก็ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆ คุณได้ไพ่หนึ่งดาบขึ้นมานะคะ ในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานน้อยงานใหญ่คุณแบบ เต็มที่ เต็มที่กับงานนะคะ เต็มที่กับงาน แล้วก็เห็นไหมคะ ได้ไพ่แปดไม้เท้า แปดไม้เท้าเรื่องงานของคุณสามารถที่จะขยับขยายต่อยอด ไม่ว่าใครที่จะทำงานประจำอยู่นะตอนนี้ ใครที่ทำงานอาชีพส่วนตัวนะคะ งานที่คุณทำอยู่ มันจะต่อยอดขยับขยายไปได้ แล้วก็ ใครที่ทำงานประจำนะคะ งานประจำงานคุณโอเคอยู่แล้ว ขอแก้บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขยับขยาย จากเดิมมากขึ้นนะคะ ทำงานมากขึ้น แต่ให้ระวังนะคะ ให้ระวังในเรื่องของงาน คือมีในเรื่องของงานมีบางคนมีบางอย่างที่ทำอะไรไม่ซื่อสัตย์ทำอะไรลับหลังคุณนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาไม่หวังดีกับคุณในเรื่องของการทำงาน ช่วงนี้ก็ให้ระวังหน่อยนะคะ ในเรื่องของการงานนะ ต่อดูต่อไปเรามาดูในเรื่องของการเงิน นะ การเงินของชาวราศีมีนนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะ สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ คุณสามารถที่จะ ควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่าย ควบคุมเรื่องของการเงินได้ แต่อย่าลืมว่าคุณก็มีภาระยังแบกรับภาระเยอะในเรื่องของการเงิน มันทำให้บางที คุณแบกรับภาระอยู่คนเดียว เหนื่อยคนเดียว ทำให้คุณรู้สึกแบบท้อเหนื่อย ท้อใจ แต่อย่าลืมว่าทุกสิ่งอย่างในเรื่องของการเงินนะ เวลามันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น เวลามันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ ได้ไพ่หก หกดาบเข้ามานะ แสดงว่าในเรื่องของการเงินช่วงนี้มันอาจจะหนัก หนักหน่อยเหนื่อยหน่อย ถามว่ามัน การเงินมาจากเรื่องอะไร การเงินมาจากเรื่องของการงาน เรื่องของความขยัน เรื่องของความอดทนของคุณนะคะ อดทนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนะคะ แล้วก็ จะดีขึ้นนะคะ การเงินของคุณจะดีขึ้น จะดีขึ้นนะคะ เอามาดูในเรื่องของ สุขภาพหน่อย อ่า ขอดูโชคลาภก่อน โชคลาภ โชคลาภนะคะ โชคลาภของ ว้าว คุณจะมีโชคลาภนะเนี่ย บางคนอาจจะเรียกทุกขลาภก็ได้ คุณจะมีโชคลาภนะคะ คุณได้เฉลิมฉลอง ได้ไพ่สิบดาบ อ่า โชคลาภของคุณอาจจะมาจาก อ่า ของเรื่องของการเจ็บป่วยก็ได้นะคะ โชคลาภอาจจะมาจากการเจ็บป่วย บางคนอาจจะเบอร์ห้อง เบอร์ห้องที่นอนเตียง หมายเลขห้อง หมายเลขเตียง หรือบางคนอาจจะแบบ อ่า ทุกขลาภ เขาเรียกทุกขลาภนะ นะคะ แต่ถ้าใครอยากเสี่ยงก็ลองดูนะคะ อาจจะได้พอแบบ เอ่อ ได้ยิ้มออกได้บ้างอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะ แต่ว่าน่าจะมาเรื่องของการจากการเจ็บป่วย นะคะ โอเค ในเรื่องของโชคลาภ มาดูเรื่องของสุขภาพกันหน่อย สุขภาพนะคะ สุขภาพของคุณให้ระวังเรื่องของ ขา บางคนอาจจะปวดขา บางคนอาจจะแบบมีปัญหาด้านขานะคะนะ เออ สุขภาพของคุณก็ให้ระวัง เพราะว่าระวังในเรื่องของอย่างที่บอกเรื่องขานะคะ สุขภาพของคุณถามว่าแข็งแรงดีไหมก็ดีอยู่ไม่เป็นอะไรเยอะ แต่ว่าบางทีมันเกิดจากการวิตกกังวล ความวิตกกังวลที่คุณมีอยู่ที่คุณเป็นอยู่นะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะ โอเค ก่อนที่จะไปดูเรื่องความรัก เรามาดูก่อนว่านะคะ ไปดูกันว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรชาวราศีมีนบ้างนะคะ แล้วเราก็จะไปดูเรื่องของความรักกัน ซึ่งในเรื่องของความรักราศีมีนจะดูให้ทั้งคนโสด คนที่มีคนคุยและคนที่มีคู่นะคะ มาดูกันว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไร คุณได้ไพ่แข็งแรงนะคะ ไพ่แข็งแรงเป็นไพ่ที่ดีมากใบหนึ่งนะคะ ไพ่แข็งแรงเป็นไพ่ที่โชคดีมาก โชคดีในเรื่องอะไร แม้จะไม่แบบ โดดเด่นนะคะ แต่ว่าหน้าที่การงานมั่นคงนะคะ ผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะ ในเรื่องของความแข็งแรงนะไพ่การเงินถามว่าติดขัดไหมก็ไม่ติดขัดอะไร เพราะคุณรู้จักการประมาณตนและเรื่องของการควบคุมเรื่องการใช้จ่ายอยู่แล้ว แต่ไพ่แข็งแรงเนี่ย เตือนให้คุณบอกว่าคุณอย่าแข็งเกินไป คนเรามันต้องมีทางสายกลาง พยายามเดินทางสายกลางนะ อย่าตึงเกินไป แข็งมากก็จะหักนะคะ หัก อ่า หักได้นะคะ ฉะนั้นจะต้องมีการยืดหยุ่น บางอย่างผ่อนปรนได้ก็ผ่อนปรน บางอย่างตึงได้ก็ตึง บางอย่างหย่อนได้ก็หย่อน ก็ต้องแล้วแต่สถานการณ์ไปนะคะ อันนี้คือเป็นไพ่โดยรวมของชาวราศีมีนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต เก็บไพ่แล้วก็จะเปิดไพ่ในเรื่องความรักให้อีกทีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในเรื่องของความรักของชาวราศีมีนนะคะ มาดูกันว่าความรักของชาวราศีมีนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งขออนุญาตสับไพ่แล้วก็จะหยิบไพ่ให้นะคะ สำหรับความรักชาวราศีมีนนะคะ จะเห็นได้ว่า จะดูในเรื่องของ คนโสดก่อนเลยค่ะ ดูคนโสดนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ความรักของคนโสดนะ คนโสดคุณมีความมุ่งมั่น มุ่งมั่น เข้มแข็ง นะคะ และคุณเป็นคนชอบเดินทาง นะ แต่ ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความเข้มแข็งของคุณเนี่ย คุณจะเจอคนรัก ว้าว นะคะ หรือคนที่แบบ เดินทางบ่อยๆอาจจะเจอคนรักนะคะ คนโสดเนาะ จะมีคนเข้า จะเจอคนรักนะคะ จะเจอคนรักถึงขั้น เลื่อยลงหลักปักฐานเลยนะคะ ได้มั่นคง มีความมั่นคงนะคะ มีไพ่เฮโรแฟนขึ้น แต่ทุกอย่างก็คือ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ และทุกอย่างก็คือขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ นะคะ สำหรับ คนโสดนะ คนโสดแต่ให้ระวังคนที่เข้ามา เขาอาจจะ เข้ามาหวังผลประโยชน์ หรือไม่ซื่อสัตย์กับคุณได้นะคะ แต่ความรู้สึกที่เขาให้มาอาจจะเต็มร้อยนะคะ ในเรื่องของ มีไพ่เดทขึ้นมานะ บางทีอาจจะต้องจบและเริ่มต้นใหม่ที่สำคัญคุณต้องรู้จักรักตัวเองเนาะ รักตัวเองสุดท้ายได้ไพ่ The Tower อ่ะดูอีก เปิดอีกใบหนึ่ง อ่ะ นะคะ สุดท้ายขึ้นอยู่กับตัวเองนะ ต้องเป็นคุณต้องเป็นตัวของตัวเองในเรื่องของความรักนะคะ ถึงจะมีคนเข้ามาบางคนเข้ามาเขาอาจจะเข้ามาโดยไม่หวังดีเข้ามาเพื่อ อ่าหาผลประโยชน์ไม่ซื่อสัตย์กับคุณนะคะ ขอให้คุณรู้จักรักตัวเองนะคะ ในของคนโสดเนาะความรักของคนโสด ความรักของคนโสดดูหน่อยซิไพ่บอกว่าไง ทำตัวเองให้มันโรแมนติกนะคะ อ่า เร็วๆนี้จะมีคนเข้ามานะคะทำตัวเองให้มันโรแมนติกให้มันมีความรู้สึกดีๆนะคะแล้วก็ เปิดใจ ลองเปิดใจคุยดูแล้วก็ อืม เร็วๆนี้นะคะก็จะเคลียร์พลังงานสิ่งที่ไม่ดีในตัวคุณออกไปแล้วเจอเจอพลังงานที่มันดีๆนะคะในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะ ถ้าคนโสดถ้าคุณว่า คนโสด อยู่แบบโสดๆดีกว่า <laughs> แต่คุณจะมีคู่อยู่นะไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะแต่ว่าอาจจะเป็น ช่วงนี้มันยัง ไม่เจอใครที่ที่มีที่โอเคแค่นั้นเองลองเปิดใจดูนะคะเดี๋ยวจะดูว่าไพ่อยากให้คำแนะนำอะไรบ้าง ขอสองใบ อ่ะ ไพ่แนะนำในเรื่องของ อ่า Gradient of Emotion นะคะ เขาบอกว่าด้วยอารมณ์สถานการณ์หรืออะไรช่วงนี้ก็แล้วแต่นะคะ เขาบอกว่าให้คุณน่ะ ให้คุณน่ะ เคลียร์สิ่งที่มันไม่ดีนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เคลียร์สิ่งที่มันไม่ดีรู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ ทำตัวเองให้มันดูดี และก็มีความสุขนะคะ Nine of Abundance คือเขาบอกว่าชีวิตจริงๆชีวิตคุณน่ะ มันก็อยู่ในช่วงที่แฮปปี้ แฮปปี้มีความสุขทำงานหนักหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าขอให้คุณน่ะ เอ่อ enjoy มีความสุขกับสิ่งที่ทำ กับสิ่งที่คุณเป็นอยู่โดยเฉพาะความรู้สึกนะคะอ่าเปิดใจเปิดใจนะคะเปิดใจแล้วก็ทำตัวเองให้มันมีความสุขนะคะชีวิตคุณก็ จะมีความสุขเองนะคะคนโสดเนาะ คนโสดอย่างที่บอกนะคะชาวราศีมีนคนโสด คนที่ อาจจะคนที่บางคนนะพูดอีกแล้วบางคนที่คุณมองมองอยู่นะอาจจะเหมือนกับว่า เขารักคุณ แต่จริงๆแล้วเขาเขารักตัวเองมากกว่านะคะ เขารักตัวเองมากกว่าแล้วก็ สุดท้ายแล้วนะ คุณก็ต้องเป็นตัวของตัวเองนะ ต้องเป็นตัวของตัวเองบางทีบางอย่างมันก็ต้องจบจบแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะอันนี้สำหรับคนโสดนะคนโสดถ้าช่วงนี้มันไม่โอก็อยู่โสดไปก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเปิดให้สำหรับ ท่านที่ สำหรับท่านที่มีคนคุย สถานะยังไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน นะคะ คนที่มีคนคุยนะ คนที่มีคนคุย เดี๋ยวเปิดไพ่ให้ สำหรับท่านที่มีคนคุยนะ มาดูว่าคนที่มีคนคุยเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับท่านที่มีคนคุยนะคะ ได้ไพ่ The Strength ตัวคุณเป็นคนที่แกร่งเก่งนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ ในชีวิตนะคะ มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองนะคะ คนที่มีคนคุยนะ มีคนคอยช่วยเหลือ คอยเกื้อกูลนะคะ แต่ตัวคุณรู้สึกเศร้า รู้สึกเศร้า รู้สึกที่ผ่านมาชีวิตมันเนี่ย ว้าว เดี๋ยวไพ่เดอะซัน นะ ในเรื่องของความรักซึ่งผ่านมาบางทีมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่อันนี้คุณมีทางออกล่ะ คุณมีทางออก คุณมีทางสว่างนะคะ แค่รอเวลา นะ เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ คนที่มีคนคุยนะ ช่วงนี้ก็เก็บเงินเก็บทองไปก่อนนะคะ เก็บเงินเก็บทองคอยดูแลคอย support ว้าว ขออภัย เห็นไหมคะ รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันนะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็แบ่งปันนะคะ แล้วก็ รู้จักการบริหารจัดการเรื่องเงินนะคะ แล้วก็ ความสำเร็จจะรอคุณอยู่ อันนี้พูดเรื่องความรักนะ อ่ะ โอเค โอ้ สามดาบเราขอเปิดอีกใบหนึ่งแล้วกันนะคะ โอเค อืมอ่ะ โอเค สำหรับท่านที่มีคนคุยนะ เจอไพ่สองใบนี้แล้ว อ่ะ พูดต่อไม่เป็น อ่ะ สำหรับท่านที่มีคนคุยอยู่นะตอนนี้นะคะ จริงๆตัวคุณเป็นคนที่ที่เก่งที่แกร่งเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แล้วก็คุณมีทางออกมีทางสว่าง หรือว่าจะเห็นทางสว่างก็ได้นะคะ และคู่ของคุณนะ คนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาเหมือนแบบ เขาดึงจังหวะเขารอเวลา เขาต้องการมีเงิน เขาต้องการที่จะให้ให้คนอื่นมาคอย support คอยช่วยเหลือในเขาในเรื่องการเงิน นะคะ แล้วก็ชอบที่จะเดินทาง อืม เสียเงินกับค่าเดินทาง เสียเงินกับการท่องเที่ยว เสียเงินกับอะไรเงี้ยนะคะ คู่ของคุณ เอ่อ แต่ช่วงนี้เหมือนคุณมีปัญหากันอะทุกข์ใจเสียใจ ปัญหาเรื่อง ตัวสำรอง อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ตัวคุณชาวราศีมีนนะ คุณเหมือนว่าคุณเป็นตัวสำรองของเขา คุณก็เลยรู้สึกทุกข์ใจเสียใจเศร้าใจอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ จะ เหมือนคนที่คุณคุยอยู่ก็ยังไม่โอ นะคะ มาดูซิว่า อืม อ่ะ เห็นไหมคะ เออ อ่ะ ถ้ามันไม่ ไม่โอเคก็ นี่นะคะ เขาบอกว่าให้คุณ release release your ex นะคะ ก็คือเวลามันจะช่วยเคลียร์พลังงานที่มันไม่ดี energy ในร่างกายเขาของเราที่มันไม่ดีออกไปนะคะ ฉะนั้นรอเวลานิดหนึ่ง รอเวลานิดหนึ่งนะคะ แล้วคุณจะเจอทางออกทางสว่างนะคะ แล้วก็ คนที่คุณคบอยู่ คนที่คุณคบอยู่ คนที่คุณคุยอยู่ เขาใส่หน้ากากเข้าหาคุณ นะ มีใครคนใดคนหนึ่งนี่แหละใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะ แล้วก็ เขาบอกว่า เอ่อถ้าคุณตั้งเป้าว่าเรื่องความรักเป็นเรื่องใหญ่ ฉะนั้นคุณต้องตรองดูให้ดี ต้องดูดีๆนะคะ ต้องดูให้ดีก่อนที่จะ อ่า แต่ก่อนที่จะไปต่อนะ อืม นะ ใจเย็นนะคะ คนที่มีคนคุยนะ ไม่ต้องด่วนตัดสินใจนะ ชาวราศีมีน ไพ่บอกว่า Guardian of Action อ่า ไพ่บอกว่า เวลาน่ะ มันจะทำให้คุณ คุณน่ะ ค่อยๆขยับเลื่อนนะคะ อ่า คือขยับเวลามันจะทำให้คุณ เห็นทางออก เห็นทางสว่างนะคะ แล้วก็ค่อยๆ move ออกมาได้นะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมันขึ้นอยู่กับตัวคุณ ขอแค่คุณน่ะ ทำตัวเองให้ enjoy ให้มีความสุข happy นะคะ เนาะ แล้วก็ Healer of Action แล้วก็ดูแลเยียวยาจิตใจของตัวเองนะคะ หลักๆคือเยียวยาจิตใจของตัวเองไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นนะคะ ดูแลตัวเองรักตัวเองให้มากๆนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วคุณได้ไพ่ The Sun คุณจะเห็นทางออกเห็นทางสว่างนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสำหรับท่านที่มีคู่แล้ว ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะ เดี๋ยวเปิดไพ่ให้ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว สำหรับคนที่มีคู่แล้วชาวราศีมีนนะ ว้าว The ไพ่ The Empress คุณมี คุณมีความสุข คุณมีความแฮปปี้ คุณมี เป็นผู้หญิงน่ะ เป็นผู้หญิง The Empress <laughs> เป็นผู้หญิง อ่า คุณมีความอุดมสมบูรณ์ เหมือน เหมือน เหมือนไพ่ใบนี้ The ไพ่ Empress เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของผู้หญิงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้ว The Page of Cup โอ้ ขอไป อ่า แต่ว่าบางทีลึกๆในอารมณ์คุณก็มีอารมณ์สั่นไหว นะคะ อารมณ์สั่นไหว นะคะ มีอารมณ์แบบอ่อนไหวง่ายอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าขอให้คุณเข้มแข็ง นะคะ เข้มแข็งนะคะ หรือไพ่ Empress ขึ้นมาช่วงนี้ใครที่อยู่ราศีมีนนะคะ คนที่มีคู่แล้ว อยากมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ได้ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของผู้หญิงเนาะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ได้ แต่ถ้าไม่ตั้งท้องครรภ์แสดงว่าคุณก็มีความสุขดี happy ดี happy กับ ชีวิตตัวเอง happy กับเรื่องการงานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไพ่ The Strength คุณเป็นคนที่เก่ง แกร่ง ควบคุมสถานการณ์ได้อะไรได้นะคะ คู่ของคุณเขาก็รักคุณมากนะ เออ คนมีคู่เขารักคุณมากนะ แต่บางทีเขาอาจจะไม่ค่อยสื่อสาร ไม่ค่อยพูดออกมานะ เขาอาจจะไม่ค่อยสื่อสาร ไม่ค่อยพูดออกมา แล้วก็บางทีเขามีปมในใจเขาที่ผ่านมาเขาอาจจะมีความรู้สึกแบบ ล้มเหลวในชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ค่อยพูดออกมา เขาเป็นมิเป็นปมในใจเขา แล้วเขาก็พยายามหวงแหนสิ่งที่ คู่กันอยู่ สิ่งที่มีคู่อยู่ สิ่งที่เราเป็นคู่กันอยู่นะ ตอนนี้เขาก็จะรู้สึกหวงแหนความรัก หวงแหนตัวคุณอะไรเงี้ย ในไพ่ Wheel of Fortune นะคะ และคุณน่ะ ในเรื่องของความรัก ไม่เขาว่าคุณน่ะรู้สึกว่าโอเคชีวิตของเราไปได้ดี นะคะ เห็นไหมคะ ไพ่สองถ้วย สุดท้ายคุณรักรักกันดีนะคะ คุณรักกันดีก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ สำหรับท่านที่มีคู่ชาวราศีมีนนะ เป็นไพ่ที่สวยอะ ไพ่ที่สวยงาม เป็นไพ่ที่สวยงามนะคะ อ่า ไพ่บอกว่า เออ ทำตัวเองให้มันมีความสุข แฮปปี้นะคะ เออ มันจะมี เอ่อ past life relationship เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านมาในอดีตนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ที่มันดีอยู่แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นไป อ่า จะมีความสัมพันธ์ เข้ามา มีคนในอดีตน่ะ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นแค่เพื่อนหรือเข้ามาเติมเต็มความรู้สึก หรือทำให้คุณมีความรู้สึกแบบ แฮปปี้ ทำให้คุณมีความสุขนะคะ แต่คุณสองคนรักกันดีนะ อ่ะ มาดูซิไพ่อยาก อยากบอกอะไรบ้าง ไพ่อยากให้คำแนะนำอะไร อ่าไพ่บอกว่า Nine of Swords นะคะ อ่า เขาบอกว่าหยุด <laughs> หยุดคิดถึงความยุ่งยุ่งยากหรือคิดเยอะนะคะ เขาบอกว่าให้คุณน่ะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ ให้คิดบวกเข้าไว้นะคะ ชีวิตคุณไม่ต้องไปวิตกกังวล ไม่ต้องไปวอรี่อะไรทั้งนั้นนะคะ เนาะ แล้วก็ Nine of Emotion นะคะ ทำตัวเองให้มันมีความสุข แล้วก็ทำตามความฝันที่ต้องการนะคะ แล้วก็เอ่อทำให้มันมีความสุข มีความแฮปปี้นะคะ แล้วชีวิตคุณจะเหมือนนางฟ้านะคะ โอเค นี่คือไพ่อยากบอกของชาวราศีมีนนะคะ ก็จบเกี่ยวกับการทำนายดวงนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีมีนโชคดีและก็มีความสุข แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ